สวัสดีครับ ประชาชนทุกคนเลย สำหรับวันนี้ คลิปวันนี้จะมาทำอะไรแบบ ดูหลังภารกิจการออกกำลังกายมาเรียบร้อยแล้วว่า ว่าจะพาไปทำอะไรประมาณนั้น เพราะว่า วันนี้ไปทำภารกิจปั่นออกกำลังกายมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มานั่งให้เหงื่อหายออก พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปตอนไปออกกำลังกายวันนี้ เนื่องจากว่า สี่โมงห้าโมงเย็นแดดยังร้อนอยู่ก็เลยโอ้ขี้เกียจจังเลยก็เลยว่าเดี๋ยวกลับมา ค่อยมาดูว่าเอ่อภารกิจวันนี้หลังจากออกกำลังกายแล้วผมทำอะไรบ้างดีกว่า ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เริ่มจากการปั่นออกไป สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงห้าโมงตรงเป๊ะออกไป ปั่น เหมือนเดิมรอบละ เจ็ดจุดห้า กิโล วันนี้ก็กดไปซะสี่รอบ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด โลบวก บวกสองกิโลเป็นสามสิบกิโล สามสิบกิโลเมตรพอดี รอบเย็นนะ รอบเช้าก็สามสิบเหมือนกัน ส่วนรอบเย็นก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรก็เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำภารกิจ หลังจาก ออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำเสร็จว่าจะทำอะไรดีวันนี้ ก็อย่างที่บอกกันแหละ สี่รอบของผมจะใช้เวลาหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ้ยเก้าสิบนาทีดิหนึ่งชั่วโมงครึ่งเก้าสิบนาที เพราะว่าออกตอน สิบเจ็ดนาฬิกาเสร็จ สิบแปดสามสิบ อ่า แต่ปั่นจริงๆก็คือแค่ หกสิบ แปดสิบ ปั่นจริงๆแค่แปดสิบนาที เพราะรอบละยี่สิบ เฉลี่ยรอบยี่สิบนาที แล้วก็ มาออกกำลังกายหน้าหมู่บ้านนิดๆหน่อยๆเอ่อ วันนี้ค่อนข้างร่างกายจะปวดก็เลย เอาอย่างละห้าอย่างละห้าสิบอย่างละห้าสิบครั้ง อะไรซิทอัพห้าสิบครั้งดึง อะไรต่างๆเนี่ยห้าสิบครั้งเล่นอยู่สี่อย่างสี่อย่างรวมกันเป็นสอง สองร้อยครั้ง ก็เลยว่าเอ้ย ขอขอแค่นี้เพราะว่ามัน เนี่ยร่างกายมันตึงปวดไปหมดเลยปวดขาปวดตัวปวดแขนปวดหน้าท้องปวด หลังเหมือนกับว่า กล้ามเนื้อมันกำลังพยายามปรับตัวเซตตัวแล้วมั้งเพราะว่า ตอนนี้มันก็หกสิบหกสิบกว่าวันเข้าไปแล้วหกสิบเท่าไหร่ยังไม่นับแต่ว่าเลยหกสิบวันมาแล้ว ที่ว่า เอาแบบจริงจังเช้าเย็นเช้าเย็นอัดหนักมาเนี่ย ก็ประมาณอย่างนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยว เหงื่อ เหงื่อเริ่มเริ่มหายไปแล้วดีขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำ ทำภารกิจอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวมาตามดูต่อว่าหลังจากอาบน้ำอะไรเสร็จแล้ว ผมจะพาทำอะไรสำหรับ
เที่ยวเอเชียหน้าฝนกับเที่ยวบินราคาเบาๆบินจากกรุงเทพ
คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อ ว้า สบายตัว กูจะเชื่อว่าไม่อาบน้ำพามาดูซะเลย อาบอาบน้ำโชว์ซะเลยเนี่ยว่าอาบน้ำ สองทุ่มกว่าละ หาข้าวกินก่อน นะหาข้าวกิน เอาละ อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้ว มาดูอาหารมื้อเย็นของเรากันนะครับ เข้าใจว่าอันนี้ ซอสอย่างนี้น่าจะเป็น บะหมี่เป็ด หรือบะหมี่หมูแดงสักอย่าง ผลไม้ พุทรา หน้าฮา อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย ขนมจีบจะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะเซเว่นหรือเปล่าเนี่ย เยอะขนาดนี้ คงกินหมดแหละ บ้าหรือเปล่า มันเป็นแต่แบบนั้นแหละ สงสัยไหมว่า เอ้ยทำไมใส่แต่เสื้อสีเหลืองตัวนี้วะ ใช่อะไรหรอก คือมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่นอนอะ มันเป็นเสื้อเก่า มากกว่ายี่สิบปีแล้ว แล้วทีนี้แบบ ไม่ใช่ไม่ซักนะซัก ใส่เสร็จก็ซักแล้วก็เอามาใส่คือใส่ตอนเย็นค่อนข้างจะชอบมันใส่สบายไง ซักแล้วก็เอามาใส่นอน ใส่นอนใส่อะไรเงี้ยมันสบายตัวดี <sighs> พุทราเห็นหลานสาวบอกว่าเอ่อที่โรงเรียนอ่ะให้ ที่โรงเรียนหนูให้ให้ทานผลไม้ก่อนแล้วค่อยทานอาหารตาม ตามหลักโภชนามันก็เคยเหมือนเคยได้ยินอยู่นะว่าเฮ้ยให้ ให้ทานผลไม้ก่อนมันจะทำให้ เอ่อ ได้สารอาหารระบบการย่อยอะไรมันจะดีแล้วทีเนี้ย มันก็จะทำให้เรา ทานอาหารหนักๆพวกข้าวพวกเอ่อพวกพวกแป้งพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกเนี้ยก็คือ มันก็จะทานลดน้อยลงพวกเนื้อสัตว์พวกแป้ง เพราะอาหารผลไม้ที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปตุนอยู่ในท้องละ อันนี้ก็ ไหนๆเขาก็ซื้อมาให้กินแล้วก็อาจจะชิมสัก หมดกล่องเลยดีกว่า <laughs> หมดไม่หมดก็ช่างมันดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ว่ามีเป็ด เอาละเดี๋ยว ขออนุญาตไปปูโต๊ะแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะพาไปกิน กินไปพร้อมๆกันกับการดูผมกินแล้วกันเนาะ เอาละครับจะพามา แกะ ได้เวลาแล้วจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว อืม ไอ้ด้านหลังนั้นจะไปสนใจมันนะครับ เป็นเพียง อุปกรณ์ประกอบฉากเราไว้ setting เพื่อใช้ในการถ่ายทำ คลิปในสตูดิโอ Taaya Rerun ของเรา อย่าไปใส่ใจ ชึบถ้ามีตะเกียบนี่ก็แน่นอน ขอทายก่อนนะ ผมว่าน่าน่าจะบะหมี่เป็ดหรือเปล่าวะ บะหมี่หมูแดงมั้งอ่ะลองดู เดี๋ยวรู้กัน เชิบ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจ้า ใส่ไปนี่นี่ดีกว่า ถ้วยจะได้ไม่เลอะ ไม่วิธีการ ชึบ ชึบ มีผ้าเช็ดมือ อันนี้ ครับอ๋อนี่ไง ชึบ มันดื้อมากใช่ไหมนี่เลยที่หนีบผ้าหนีบซะเลย ดื้อรั้นนักใช่ไหม ไม่อยากลงใช่ไหมอืม น้ำอ๋อเขาเรียกน้ำจิ้มหมูแดงละมั้ง ราดซะเลย ยุ่งยากนะใช่ไหม นี่ต้องให้ใช้ตัวช่วย ชืบ กรรไกรซะเลย เทลงไปช่ำๆโอ้ ว้าว ว้าวว้าว เป็นไงครับน้ำจิ้มอืม ถังขยะอยู่นี่จ้ะนี่ เครื่องปรุง ทิ้งไป ไม่ใช่แนวของผม ชึบ ติ่มซำสักหน่อย ชิมสักหน่อยนึงจะได้ไม่เสียใจ ไม่ต้องราดไม่เอาไม่ชอบ เริ่มจากอะไรก่อนดีวะ อ่า จิกโฉไม่ต้องใส่ ขอลองอันนี้ก่อนแล้วกัน ติ่มซำ ตัวนี้ ห่อสาหร่าย ดูคำโอโอสักหน่อย อืม ใช้ได้เลย โอ้เส้นบะหมี่แบบดีมากอ่ะ เห็นไหมครับ แบบ เหนียวเหนียวเส้นเล็ก น่าทาน ชัดพอไหมเอ่ย ต้องทานผัก อืม ดี แบบดีครับอ๋อน่าจะเป็น ร้านตีน้อยแน่เลยเพราะว่า บ้านเราอยู่ใกล้ๆร้านตีน้อย ห่างออกไปแค่สัก สามกิโล อยู่เขาอยู่ที่ถนนแพร่กษาใหม่ บ้านเราอยู่บ้านนครทองซิตี้ ใช่เพราะว่าผมปั่นจักรยานออกไปทุกวันออกกำลังกายเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ไปทางร้าน ตีเล็กผมวิ่งเข้าทาง เอ่อปทุมคงคาสมุทรปราการ มันก็อยู่ในเส้นเดียวก็อยู่ในโซนนี้แหละแต่เคยไปนั่งกินอยู่ ร้านตีเล็กอร่อยใช้ได้เลยล่ะคนคนค่อนข้างเยอะ อืม สำหรับคนที่แบบ ชอบ กินจืดๆนะครับ อันนี้แบบดีเลย ไม่ต้องปรุง ร้านทำมาแบบไหน กินแบบนั้น อร่อยเลย ไอ้น้ำราดเนี่ย มันราดแบบเพื่อให้เกิดความ ชุ่มชุ่มฉ่ำ แต่น้ำราดอาจจะออกหวานไปนิดนึงนะ เมื่ออาจจะแบบ ถ้ามันหวานไปก็ อาจจะปรุงตัดเค็มนิดนึงตัดใส่เปรี้ยวนิดนึง แต่ช่างมันเถอะทิ้งไปแล้วก็กินเป็นอย่างนี้แหละ ตามสภาพอย่าไปคิดมาก ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วทำอะไรอย่างเงี้ย นอนดูหนังดิทำอะไรล่ะ <laughs> มาชิมเกี๊ยวตีน้อยกัน อืม ก็มันออกหวานอะ น้ำราดมันหวาน จะกินกี่คำกี่คำมันก็ต้องหวาน เฮ้ยยังไม่ได้กินหมูแดงนี่หว่า ไม่มีอะไรมาก กินบะหมี่โชว์ซะเลย อืม อร่อย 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 พุทรา ไม่แน่ใจว่า จะหวานหรือเปล่า ลูกเล็กๆนี้น่าจะอร่อยนะ ลูกเล็กแบบเนี้ย ส่วนมากจะเป็นแบบ เอ่อ หวานอมเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว จะเห็นว่าสีสีสันจะสว่าง เพราะตอนนี้ใช้ใช้ไฟดาวไลท์สี่ดวง เพื่อเพิ่มแสง หน้า หน้าผมอาจจะมืดไปหน่อย เลยเพิ่มเพิ่มแสงเพิ่มสีสันเข้าไป เดี๋ยวจะ กินไปด้วยความหน้ามืด อืม อร่อยแหละ <coughs> ที่ชู่อยู่ไหนขี้เกียจหาขี้เกียจก่อน <coughs> ตายตายตาย โอ้ย กินน้ำให้อิ่มไปเลยดีไหมเนี่ย กองไว้ก่อน ตามหน้าที่ตามระเบียบ เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว โอ้ย ก็ไม่ได้เร่งกินนะกินเรื่อยๆเนี่ย สำลัก ไม่ถึงติดคอสำลักเฉยๆพักเส้นไว้ก่อน สาหร่ายไปแล้ว ก็ลองมากิน เป็น เขาเรียกอะไรนะ อันนี้มันเกี๊ยวกุ้ง อันนี้มันก็เกี๊ยวเหมือนกัน ไอ้นี่เกี๊ยวหมูอันนี้เกี๊ยวกุ้ง เนี่ยเกี๊ยวสาหร่าย มาชิม เกี๊ยวกุ้ง จะมีไข่กุ้งเหลืองๆ แบบใช้ได้อะ ห่อแบบนี้แบบที่ไหนวะ น่าจะเป็นตลาด ตลาดบ้านเราอ่ะคงคงไม่ใช่ของพวกในเซเว่น แต่อร่อย แล้วก็น่าจะแบบ ราคาน่าจะแบบดีๆอ่ะ ราคาคง ไม่แบบเวอร์จนเกินไปเหมือนใน จะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะในเซเว่นค่อนข้างอันนั้นก็ค่อนข้างจะถือว่าแพงกว่าในตลาดในตลาดเนี่ย แบบมันเป็นบ้านๆนะนะ ทุกคนชาวบ้านก็ต้องไป ตลาดซื้อผักซื้อหญ้าซื้อเนื้อซื้ออาหารมาเตรียมทำกินในแต่ละวัน ซื้อมาแช่ตู้เย็นอะไรมั้ง กับข้าวถุง ซึ่งส่วนมากก็จะ กับข้าวถุงกัน ก็เหมือนกันที่บ้านก็ต้องไปซื้อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำ ไม่มีวัตถุดิบอะไรในตู้เย็นผมก็ไม่ทำ จริงๆแล้วผมก็ชอบทำอาหารเองนะ ต้มมาม่า ผัดไวๆ อะไรประมาณนี้ ทำเก่งด้วย ใส่ไข่ด้วยนะ ที่สำคัญผมใส่ผักด้วย ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ผักก็ มันเหมือนทำให้เด็กๆอ่ะ เนี่ยถ้ายิ่งมีผักอะไรมาเนี่ยผมแบบสู้ตายเลย กินได้ตลอด เอาละครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินอย่างจริงจังเป็นทางการเลยดีกว่า มานั่งกินไปด้วยคุยไปด้วยเนี่ย เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ครับเคยสอนว่าเวลาทานอาหาร ไม่ควรพูด แต่ผิดกับหลักทุกวันนี้ ธุรกิจอะไรต่างๆนี่ก็เออขอเชิญ ทานข้าวร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะได้คุยเรื่องงานไปด้วย อืม เดี๋ยวเรามาทานกันไปคุยกันไปนะครับ ซึ่งผิดกับทางใช่ไหมผิดกับคนคนเก่าคนแก่ว่า เวลากินห้ามพูดมันไม่ดี หืม ก็เลยเอาวะ แล้วแต่ งั้นขออนุญาตกินอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คลิปวิดีโอนี้ผมขออนุญาต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องใหม่ช่อง Taaya Rerun เป็นช่องน้องใหม่ก็แต่ว่าผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะ แต่ว่าการติดตามหรือว่ายอดเนี่ยก็ยังแบบ ไหลไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมทำมาประมาณสามเดือน ผมว่าไม่ไม่ซีเรียสผมจะทำไปเรื่อยๆสามปี หกปี เก้าปีสิบเอ็ดปี เอาจนกว่า ชีวิตจะหาไม่ ฝาก เป็นกำลังใจและฝากติดตามนะครับ อย่าลืม Taaya Rerun สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขออนุญาตทานก่อนนะครับผม